สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ แล้วก็ช่อง TikTok นะครับช้างเผือกครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณสูงนะครับ พระสมเด็จโตนะครับ ครอบซุ้มนะครับ3ชั้นนะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ พระดีๆนะครับ จากวังหน้านะครับ มันดูเนื้อนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงสมเด็จโตเป็นผู้สร้างและเก็บ ฝักกลุไว้ วังหน้านะครับ อันนี้ลงรักปิดทองนะครับ มาดูเนื้อนะครับ พระแน่นอนนะครับพระเทแน่นอนนะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับ แต่ครอบ ซุ้มครอบแก้วนะครับ3ชั้นนะครับ แน่นอนนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ กีบบัวแน่นอนนะครับ ฐานกีบบัวนะครับ แต่จะเป็น2ชั้นนะครับ แน่นอนนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ ทั้งองค์นะครับเพื่อรักษา เนื้อพระให้ เรียกว่าไม่ให้เสียนะครับ เนื้อตุ๊บตับดีนะครับพระองค์นี้นะครับ ครับ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับ หายากเหมือนกันนะครับ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ข้างนะครับ การกดกรอบพระครับ อ๋อนะครับ เนื้อนะครับ ด้านข้างนะครับ เห็น โดยช่างนะครับกดพระโดยช่างเห็นติดขอบนะครับ เห็นขอบชัดเจนนะครับ มันก็มีนะครับ ชัดเจนนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับ รอยตัดชัดเจนนะครับ เนื้อพระนะครับ ใต้ฐานนะครับ เป็นนี้อันนี้เนื้อนะครับ ที่แตกหักนะครับ เนื้อนะครับเนื้อพระข้างในนะครับส่วนผสม ของ เนื้อพระที่หลวงพ่อสมเด็จโตนะครับ ได้ปั้นปรุงแต่งเข้าไปนะครับ ครับ ชัดเจนนะครับ เนื้ออย่างนี้นะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ ลงรักปิดทองครับปิด ครับด้านหลังนะครับ ครับ ส่องเห็นเนื้อพระนะครับ ครับ ส่องอีกครั้งนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ หลวงพ่อโตเด็จโตนะครับ ได้สร้างไว้นะครับ จุไว้นะครับ ส่วนด้านพระคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ สมเด็จโตนะครับสร้างนะครับ คุณก็รู้อยู่นะครับ นี่ครับ ซุ้มครอบแก้ว3ชั้นเลยนะครับ มีขอบบังคับพิมพ์ด้วยนะครับ ขอบบังคับพิมพ์ นะครับ จะหายไปบางส่วนนะครับเนื้อ ตรงนี้ด้านใต้ฐานนะครับ จะดูแล้วนะครับ ครับ แน่นอนนะครับ อย่างนี้ไหม นี่ เนื้อนะครับ อยากดูเนื้อนะครับ หายากนะครับ ลงรักปิดทองนะป้องกันเนื้อพระนะครับ รอยตัดนะครับ มีขอบบังคับพิมพ์ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับ ช่างไหมก้อนนี้ ทำอะไรที่ละเอียดรอบคอบนะครับ1 ใน 164 พิมพ์น่าจะเป็นได้นะครับ พิมพ์นี้เขาไม่เล่นหากันนะครับ หายากนะครับเก็บไว้นะครับ เผื่อคนอื่นเขามาดูนะครับ อีกหน่อยก็สร้างนิพิธภัณฑ์นะครับ สำหรับเด็กรุ่นหลังนะครับ ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กระดิ่งกดติดตามนะครับ ตอนนี้780 คนแล้วนะครับ ดันให้ถึง800นะครับ800ท่านที่ผู้ติดตามนะครับ ไวๆนะครับ สวัสดีครับ